สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ เราอยู่ในเกม Roblox แล้วเราก็จะไป โรงงานผลิตของเล่น แล้วเราจะไปด้วยคันไหนอ่ะ แล้วคันนั้นมันจะดีเหรอ ไปด้วยเพื่อน ไปด้วย ไม่ เออ ตอนนี้เราต้องไปกับเพื่อน เพราะว่าเรากลัวมากเลย กลัวจริงๆนะ มันอาจจะใช้เวลาสักนิดสักหน่อย ไอ้อันนั้นคืออะไรอ่ะ ไม่ไปทางนี้เหรอ รถโรงเรียนสุด อีพิก ว้าว ไม่มีใครไปเลย ไปเราไปแล้ว บ๊ายบาย แต่พวกนายเด้อเราไปแล้ว นี่มีคนเข้ามาแล้วเฮ้แล้วแต่นะคะ ไปแล้วนะ บาย แบบมันอาจจะเข้าช้านิดนึง แต่มันก็เข้า ใช้เวลาหนึ่งนาทีกว่าจะขึ้นรถกับเพื่อนได้ เวลาหนึ่งนาที หนึ่งนาทีกว่าๆ กว่าจะขึ้นรถกับเพื่อนได้ แบบเพื่อน ถ้าเขาเข้ามาในแบบนี้ใช่ป่ะ แล้วเขาไม่ไปเล่นอ่ะ
All right, kids, we arrived.
นี
Oh boy, am I excited for today.
่
Fun Factory has finally let us come visit after they were shut down for, uh, disturbing reasons. Uh,
เราอยู่ในโรงงาน ตุ๊กตา
the email they sent us was a little sketchy.
แล้วนี่คือ ใครอ่ะ
Kinda weird how they're paying us to visit.
พนักงานเราเหรอ หรือว่าคนขับรถ
Anyways, make sure to stick together.
โอเค เรายังอยู่กับเพื่อน <gasps> โอ้ my god หน้าตา ฉันรู้ว่านายจะทำอะไร เข้ามาในโรงเรียนแล้ว Help me ฮะ
Hello, children. Welcome to the Fun Factory.
ฉันได้ยินคำว่า Help me
I'm the manager of this place, so I'll be our guide today.
นาย
I know you're all stoked to begin, but there are a couple things that we need to go over first.
ฉันได้ข่าวว่ามีพวกเด็กๆหาย นายใช่ไหม นายไม่ต้องทำมันเป็นเนียนนายจับเขาใช่ ไหม
I'd like you all to meet Billy the Rabbit.
นายจะ ไปไหน
Billy has been with us for years and always loves talking to kids like you.
แป๊บนึงนะ แบบนี้ต้องใช้ แสง
Billy will go over the rules and safety with us.
ดีสิดีอยู่
Time without risking our lives. Billy is a little shy, but don't let that scare you.
ฉันได้ยินเสียงตุ๊กตาร้อง Help me นาย
I can't take this anymore.
Hello, children.
เฮ้ย ไปดี กว่า
Who's ready for some fun?
ไปทางนี้ไม่ได้ด้วย ไปทางไหน
Before our fun begins, let's go over some safety tips.
เพื่อนยังไม่ออกแล้วเพื่อนไปไหน โอเค
Safety tip number one. Watch out for dangerous machines.
ตกลงไปจะเป็นยังไงโอ้ยมีคนตกลงไปแล้ว เฮ้ยมันเป็นเครื่องบดขยะเหรอ ห้ามแตกแถว แตกแถวแล้วก็เจอเข้าไปแล้วก็อะไรต่อ ฉันรู้สึก อยากออกไปจากที่นี่ อ้าเอา help me help me help me ให้ทางนี้เดินได้แล้วเหรอ ให้เขาชี้
Welcome to the Fun Factory, where everything is
ว้าว
Our team is filled with dedicated workers who make sure you get the full joy we have to offer.
<laughs>
We can't wait to have you on our show.
เอ้ยแขนเขาขยับได้ด้วย
On a tour.
โอ้ยเสียง เราควรที่จะเบานะ นะเพื่อนไปเถอะ ตอนนี้ภาพเริ่มมืดแล้วเพราะว่าแบบนี้มันเน้นความมืด และเราก็หลีแสงแบบ หลีแสงสุดแล้วแต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมาก <gasps> ว้าว เราอย่าเพิ่งว้าวนาน ตุ๊กตาคนนี้คือเพื่อนเราเองที่เขาโดนจับมาเป็นอืมของเล่นน่าจะใช่นะ ไปเถอะ ตูตู ตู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  ตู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  ตูตู ตูต้องหาอะไร ต้องหาอะไรเหรอ ต้องหา อะไรเหรอ ต้องหาหาอะไร ฉันไม่รู้เลย คริสต์มาส คริสต์มาส คริสต์มาสดีครับ คุณลุงโอ้ยเสียงอะไรอ่ะ โอ้โห ปั๊บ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  โอ้ยเสียงไปแล้ว
That was weird. Sorry about that.
ไม่อยู่แล้ว
It seems one of our toys malfunctioned.
ไม่อยู่แล้ว jump scare
That wasn't supposed to happen.
ปากัว ปากัว เลือดตุรถด้วยอะ ว้าว เลิฟการปากัวเพื่อนรอด้วย ไปทางไหนอะ เราต้องรอ เราอยู่บนดาวอ่า ดาวเสาร์ แล้วเครื่องเล่นก็ถือธงสหรัฐอเมริกา โอ้ย ไอ้อันนั้นมันจะวนมาเพื่อนเราต้องไปยังไง ไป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 เร็วมาก โอ้ยเพื่อนอย่าตกลงไปดินายมีสิทธิ์ที่จะได้ตาย อ้า ตกเหรอ ตกได้ไงอ่ะเลือดเราจะตายอยู่แล้วนะ ดูเลือดตูด้วย ถ้าตายคลิปนี้จบ เอาจริง ถ้าตายคลิปนี้จบเลย เคบอ ถ้าตายคือแบบคลิปนี้จบเลยนะตายอีกครั้งตาย นั่นไงเพื่อนเหลือเลือดเหมือนเราเลยมันแบบกะระยะยากมากอะทุกคน นี่ไงมาแล้วตื้อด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 ื้อ ดื้อดื้อโอเคตอนนี้อ้าว ไม่ ไม่ได้ตายไปแล้วนะคะตอนนี้ เราสูญเสียเพื่อนคนหนึ่งไปในชีวิต ตาดันตาดัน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 ออนออนออนจะตายแล้ว บารอนวัง ไปเร็วไปเร็วขึ้นไป ไม่เลือดตูเหลือตะปิ๊บเดียวอ้า พอจบเลิก โอ้มันยากมาก